รางวัลคนดีศรีจังหวัดภูเก็ต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นางสาวอริสรา สมทัศน์ นักเรียนทุนพระราชทานมลสรุ่นที่ 12 จังหวัดภูเก็ต ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรี ชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาเภสัชศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จากความมุ่งมั่นในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม ดำรงตนยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และดำรงตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ อันได้แก่ พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู กระทำความดีและคุณประโยชน์เพื่อส่วนรวมจนเป็นที่ประจักษ์ เป็นแบบอย่างและเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชน องค์กร และสังคม จากคุณสมบัติทั้ง 5 ด้าน ส่งผลให้ดิฉันได้รับรางวัลต่อไปนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทอง The Best Overall Team และ Best Paperwork Award จากการแข่งขันการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ Malaysia International Young Invention Olympiad 2022 ณ ประเทศมาเลเซีย ได้รับรางวัลเหรียญทองและ IYSA Special Award จากการประกวดผลงานนวัตกรรมระดับนานาชาติ รายการ Global Competition for Life Science ณ ประเทศอินโดนีเซีย ได้รับรางวัลเหรียญทองและ KA Special Award จากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ รายการ World Invention Innovation Contest 2022 ณ กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ Invention Competition for Young Muslim Scientists ณ ประเทศอินโดนีเซีย ได้รับรางวัลเหรียญเงินจากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ รายการ InTalk 2022 Science Project Competition จากประเทศตุรกี ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง รายการ Genius Olympiad จากมหกรรมโครงงานนานาชาติด้านสิ่งแวดล้อม ณ เมืองนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับพระราชทานรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ด้านการศึกษาวิชาการและนวัตกรรม ประจำปี 2566 เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ เยาวชนดีเด่นสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี 2565 ได้รับพระราชทานโล่เกียรติคุณลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2566 ได้รับรางวัลยุวสตรีดีเด่นภาคใต้ เนื่องในวันสตรีสากล ประจำปี 2567 ได้รับรางวัลในผู้ที่มีจิตอาสารักษาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม ภายใต้โครงการเยาวชนรุ่นใหม่สำนึกดีสำนึกชอบ ปลอดการทุจริต ได้รับรางวัลเยาวชนต้นกล้าคุณธรรม สาขาจิตอาสาพัฒนาสังคมและการบำเพ็ญประโยชน์ ได้รับรางวัลสุดยอดเด็กไทยดีเด่นแห่งชาติ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติสุดยอดเด็กไทยดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม ได้รับการยกย่องเป็นคนดีศรีรัตนสยาม เยาวชนดีเด่นจังหวัดภูเก็ต เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดภูเก็ต ประจำปี 2565 และเป็นเด็กและเยาวชนคนดีศรีภูเก็ต สาขาจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดภูเก็ต ประจำปี 2565 ค่ะ